ไม่ใช่ลงบันไดด้านนี้นะด้านนู้นด้านนู้นไม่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 ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้นเออลงลงลงรูนี้รูนี้รูนี้รูลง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 เออลงรูเนี่ยเอออะไรนั่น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  ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบนึงนะฮะเดี๋ยวภาคนี้นะฮะเราจะไปลากวัวเห็ดกันนะฮะโดยใช้ช่องทาง Nether จากคลิปก่อนนะฮะเราลากวัวเห็ดไปนะฮะล้มเหลวไม่เป็นท่าฮะอุตส่าห์ลากอุตส่าห์สร้างถนนอะไรอย่างนี้นะฮะโอ้สรุปสุดท้ายและท้ายสุด ก็ลากวัวมาถึงขึ้นฝั่งได้นะฮะ แต่สรุปก็คือวัวติดบล็อกตาย bug นะฮะวัว bug ตายน่าเกลียดน่าเกลียดนะฮะเพราะฉะนั้นครั้งนี้ผมได้สร้างทางNether นะฮะ เพื่อที่จะได้ลากวัว โอเคป่ะฮะ lead 2อันก็น่าจะเพียงพอนะฮะส่วนธนู ไม่ได้เอามาฮะลืมหวังว่าเราคงไม่ได้ไฟอะไรกับปากาโฮนะฮะโอเค และนี่ก็คือ Nether นะฮะผมตกใจเขียวๆคือบางครั้งผมชอบเดินเลยป้ายไงนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยหาอะไรเด่นๆมาแปะคำว่า home นิดนึงโอเคฮะผมจะต้องวิ่งไปทางนั้น นะฮะไกลมากๆไกลสุดๆเลย แล้วก็คือถ้าสมมติปากาโฮมา ก็ไซโยนาระนะฮะแต่ก็คือผมก็จะพยายามวิ่งนะฮะโดยแบบให้เร็วที่สุด <laughs> เพราะว่ามันก็จะมีอุโมงค์เป็นระยะระยะใช่ไหมล่ะฮะ โอเค อันนี้ไปไหนเนี่ย อันนี้แพ็คไอ Ocean Monument เอาไปอีกฮะ คือจริงๆอ่ะถ้าสมมติจะทำมันก็ทำได้นะไอ้ที่แบบทำแบบรางรถไฟใน Nether อะไรเงี้ยแต่ผมจะไม่ใช้ รถไฟแล้วฮะอยากจะใช้เป็นแบบ pack ice อ่ะแล้วก็เอาเรือมาอะไรเงี้ยมันจะเดินทางเร็วกว่านะฮะเพราะว่าไอ้เรือเนี่ยมันใช้ตัวเกมเราในการประมวลผลเรื่องความเร็วใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นรถไฟเนี่ยมันใช้ความเร็วของเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยฮะแล้วตอนนี้ก็รู้ๆอยู่ว่าเซิร์ฟเวอร์มัน lag ใช่ไหมล่ะฮะ ก็ อู้ เออว่ะ เซิร์ฟเวอร์ bug อยู่เปล่า คือหลายคนอาจจะงงว่า bug คืออะไรคือมันจะเป็นปัญหาของตัวเกมคืออย่างที่บอกถ้าผมเปิดเซิร์ฟเวอร์เอาไว้นานๆแล้ว พอเปิดเซิร์ฟเวอร์เอาไว้นานๆเนี่ยฮะสิ่งมีชีวิตหรือ monster เนี่ยมันจะเกิดน้อยลงนะฮะ ด้วยสาเหตุบางประการนั้นที่ผมไม่รู้นะฮะแล้วเวลามานรกเนี่ยมันจะเงียบสงบมากนะฮะแต่นี้มัน bug หรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ถือว่า monster ก็ เงียบสงบ อ๋อ แม่ง เกลียดมากเลย <laughs> เอ้ย โทษ ผมว่าผมปิดมือถือหมดแล้วนะ แม่เจ้า ก็มันจะมีไอ้พวก SMS เงี้ยดูดวงอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไม่รู้ไม่เอาเบอร์มาจากไหนมันสุ่มเบอร์หรือยังไงโอเคฮะเราขึ้นเลี้ยวขวาไปทางนี้ฮะ โอเคแล้วข้างหน้านั้นก็ไปอีกไกลพอสมควรฮะ แต่โดยรวมอะฮะถ้าสมมุติเราเดินทางด้วยทางเนี่ยจะเร็วกว่าเดินทางด้วยโลกปกติ นะฮะอันนี้คือนรกนะฮะถ้าเราเดินทางจากด้วยโลกปกติเนี่ย เฮ้ย เห็นไปทำอะไรบนนั้นวะ <laughs> เพิ่งเห็นนะเนี่ย ฮะต่อฮะเดินทางด้วยใน Nether เนี่ยจะเร็วกว่าโลกปกติประมาณ7เท่านะฮะก็ดีเหมือนกันนะเหมือนอ้างอิงโลกแห่งความจริงฮะคือโลกของเราเป็นวงกลมถูกต้องป่ะฮะแต่ Minecraft มันอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมอะไรก็ช่างเหอะคือนรกอะฮะมันอยู่ใต้โลกถูกไหมฮะ ซึ่งเวลาเราเดินทางใต้โลกเนี่ย รัศมีของวงกลมอะมันจะแคบกว่าอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็ <laughs> ไม่รู้อันนี้ผมมั่ว <laughs> นั่นแหละเพราะว่ามันเดินทางในนรกอะฮะมันจะเร็วกว่าโลกปกติประมาณ7เท่านะผมจะกด spacebar ยอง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 แล้วนะฮะมันจะทำให้เดินทางเร็วมากฮะแต่ว่ามันจะหนวกหูสุดๆเนื่องจากคีย์บอร์ดมันก็ดังพอสมควรอยู่แล้วนะฮะโอเคอันนี้ไม่ใช่คีย์บอร์ดสวิตช์ mechanical อะไรทั้งนั้นนะฮะเป็นคีย์บอร์ด อันถูกๆ <laughs> 199 นะครับโอเคอันนี้คือประตูนรก ทำมาไว้เรียบร้อยฮะคำนวณพิกัดเรียบร้อยฮะพอเราออกไปปุ๊บเราก็จะเจอกับ เกาะวัวเห็ดของเรานั่นเองนะฮะ สบายใจมากฮะ ลืมเอาตัวล่อมาโอเค เราก็ลากวัว ของเรามาอย่างงี้มาอย่างงี้โอเคสองตัวนายมาตรงนี้โอเคมาอย่างนี้เข้ามามาโอเคแล้วเราก็จะดัน เอาเชือกเอาลีดกลับมาโอเคแล้วก็เข้าไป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 เปิดประตูเข้าไปเข้าไป เข้าไปแล้วตัวหนึ่งฮะนี่อีกตัวหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไปเข้าไปเข้าไปเข้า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 เร็ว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 เข้าไปแล้วแล้วปิดประตูไว้ตัวหนึ่งแล้วเราก็เข้าไปข้างในปิดประตูตรงนี้อีกอันหนึ่งโอเค แล้วเราก็มานรกตรงนี้เรียบร้อยฮะโอ้ยวัวเห็ดออกไปไม่ โอเคเราคล้องวัวโอเคไม่รู้นะแล้วก็มาแล้ว แล้ว ออกมาสิ ไอ้พวกบ้าอ้าว มาเร็วเฮ้ย อย่าให้เรารอดิ อ๋อเชือกไม่ติดเหรอ โอเคเชือกไม่ติดฮะขอโทษเป็นบั๊กเฮ้ยมาแล้วเร็วโอเค โอ้ pig ซอมบี้เกิดโอเคฮะหวังว่าวัวมันคงจะไม่คิดสั้นกระโดดไปข้างทางคือผมก็เอา cobblestone กันทางเอาไว้แล้วนะฮะ หวังว่าครั้งนี้มันจะได้ผล หวังว่ามันคงจะไม่ติดบล็อกตายนะ ขอร้องแล้วนี่เราเดินนะฮะมันน่าจะตามทันยังไงยังไงก็ทันจริงๆเราวิ่งก็ได้นะเนี่ย วิ่ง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 ทันไหมวัวก็ตามทันนะฮะเพราะว่าเราคล้องคอมาแล้วโอเคตรงนี้วิ่งเฉยๆฮะอย่ากระโดดไหนลองกด F5 ดูข้างหลังดิช็อกๆไหนจ๊อกจ๊อกจ๊อกโอเคฮะวัวตามมาแล้วนะฮะ มันก็ตามมาเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวผมวิ่งไป ปรับมุมมองข้างหน้าก่อนเดี๋ยวตกตาย ฮะทางเดินนี้ก็เป็นทางเดินกากๆที่ผมทำเอาไว้นะฮะ ฮะผมเพิ่งทำฮะหลังจากคลิปก่อนที่ว่ามันเฟลก็เลยต้องหาทางเดินทางหาเส้นทางการเคลื่อนย้ายเจ้าวัวนี้ใหม่นะฮะโดยใช้ Nether ก็เงียบสงบดี ก็ต้องเปิดเซิร์ฟเวอร์ค้างเอาไว้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคปลากระโฮไม่เกิดก็บุญแล้วนะฮะ โอเคตรงนี้เป็นจุดที่ น่าจะลำบากนิดนึง เป็นจุดทางโค้งวัวมันจะ เลี้ยวไหมวัวเลี้ยวไหมโอเคครับวัวเลี้ยวฮะไปต่อได้เลยฮะแหลมแมว ตัวนี้จะเป็นจุดที่อันตรายที่สุดนะฮะ เพราะถ้าปลากระโฮเกิดมาก็บันเทิงฮะ เรายังไม่ได้ยินเสียงสิ่งมีชีวิตใดๆทั้งสิ้นนะฮะจิ๊บจิ๊บ โอเคตรงนี้ก็เป็นช่องแคบฮะเนื่องจากว่าขี้เกียจทำทางเดินฮะเร็วๆวัวเร็วๆเร็วๆโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ตรงช่องแคบเนี่ยฮะก็กลัวเหมือนกันกลัวว่าวัวมันจะไปเดินบนกำแพงแล้วมันก็จะตกลาวาตายมันจะกลายเป็นวัวมันจะกลายเป็นโพยางคำอะฮะ เจ๋งดีนะ <laughs> เชือกมันอยู่ตรงมืออะไรอะมือขวาเหรอ ก็เหมือนแบบว่าผมถือ เชือกอยู่อะเนาะโอเคจุ๊บจุ๊บเป็นหลีดที่ดีมากเลยฮะมันยืดหยุ่นมาก เงียบสงบเฮ้ยครั้งนี้ผมว่าภารกิจน่าจะสำเร็จเฮ้ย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 หิว โอเคไปต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่านแล้วเอ๊ะยังไม่ถึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยภารกิจสำเร็จลุล่วงฮะปากกาโฮไม่ออกมา สักพักหนึ่งพูดปุ๊บปากกาโฮออกมาปั๊บ ยังไม่ออกฮะวัวยังอยู่ไหมฮะวัวยังอยู่นะฮะ ข้างหน้านั้น นั่นไงเห็นสีเขียวๆแล้วปลายทางนั่น Emerald Block ของเราโอเคฮะเราจะถึงปลายทางแล้วนะฮะสถานีปลายทางต่อไปบ้านของเรานะฮะเราจะเอาวัวเห็ดไปไว้ที่ไหนดีโอ้ที่อย่างนี้กระโดดเก่งมากแหนเวลาก่อนหน้าเนี่ยฮะไอคลิปก่อนเนี่ยวัวเห็ดไม่ค่อยจะเดินไม่ค่อยจะกระโดดอะไรเลยแม้ที่อย่างนี้กระโดดเดินคล่องเชียอ้โห คือยังไงใน Nether มันเป็นสีแดงใช่ไหมแล้ววัวเห็ดมันก็เป็นสีแดงคือมันมีความสุขเฮ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าโอ้ย โอเคฮะเราถึงบ้านของเราแล้ววงเล็บเกือบ โอเค นี่ มาถอดเชือกถอดเชือก แฮะแฮะแฮะถอดถอดทีละตัวฮะเข้าไปเข้าไปเข้าไปเข้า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 ไปเข้าไปเข้าเอ้ยเข้าไปดิเข้าไปดิ โอเคอีกตัวหนึ่งด้วยถอดจึ๊บเข้าไปเข้าไป ฮึบฮึบ โอเควัวเข้าไปแล้วต่อไปมนุษย์เข้าไปตามฮะ มนุษย์เอาวัวเห็ดไว้ไหนดีอะ โอเควัวสองตัวตามมาโอเคตามมาเร็ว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 ออกมา เอา ออกมาสักตัวหนึ่งก่อนเร็วเร็วเร็วออกมาอีกแม่ ออกมา ออกมา โอเคแล้วเอาวัวไว้ไหนดีฮะคิดไม่ออกฮะเอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน <laughs> ยังไม่มีฟาร์มวัวเห็ดอะฮะเราเอาไว้นี่ก่อนแล้วกันนะฮะของมันไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่า ก็ไม่รู้จะไปไว้ไหนอะ ใช่ไหมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปเอา wheat มาให้มันนะฮะ wheat ที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหน wheat ใกล้ที่สุดเหรอ อ่ะฟาร์มบ้าๆบอๆของเราก็ได้ มี wheat ไหมมี wheat ไหมมีแต่ cooked fish cooked fish โปรไฟล์โอ เคกึบกับ โอเคฮะเอา wheat สักครู่ฮะ wheat อยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละฮะตรงนี้แหละฮะใกล้สุดแวด ลง เอามาบล็อกนึงนะฮะ โอเคแตกอะตอมให้เรียบร้อยฟับฟับโอเคแล้วเราก็บินกลับไปฮะบินกลับไปฮะ บินกลับไปสิบินกลับไปหาวัวฮะ มีแหลกนิดนึง คือผมเชื่อว่าถ้าใครโหลดแมปผมไปรับรองถ้าคอมไม่แรงค้างแน่นอนนะฮะโอเค อึ๊บปึ๊บโอเคฮะ ตอนนี้วัวมันถูกผูกเชือกอยู่นะฮะโอเคป่ะฮะ แล้วตอนนี้เราก็จะลากลูกมันมา เอาไงดีวะไม่มี lead แล้วอะ lead ไม่มีแล้วฮะ ลากวัวมาฮะลากวัวมาที่บ้านทำไมเราไม่ lead ผมหมดแล้วผมขอโทษโอเคฮะลากวัวมาที่บ้านด้วย wheat อันเนี้ยแหละ ค่อยๆลากมาตามมาลูกเราตามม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 าคือพอลูกมันเจอ wheat นี่มันไม่สนใจพ่อแม่มาเลยนะฮะมันก็จะตามมาตามมาเร็วโอ้น่ารักมากลูกวัวตามมาแล้ว ขาก็เล็กเหลือเกินตามมาแล้วเร็วเมื่อไหร่จะถึงบ้านเนี่ย ตามมาเร็วเร็ว เร็ว เร็วตอนนี้หิวด้วยเนี่ยเราไว้มือซ้ายได้ไหม มันตามมานะฮะแล้วมือขวาแล้วก็กินปลาอย่างนี้ใช้ได้ฮะโอเคตามมาเร็ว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  โอ้ยระยะทางอีกยาวไกลแล้วมืดไหม ไม่มืดนะฮะ ตามมาเร็วเร็วคือเราไปเร็วมากก็ไม่ได้นะวัวมันจะเกิดอาการงอนแล้วคราวนี้มันจะไม่ตามเราสักระยะหนึ่งเลยประมาณเกือบ10 วินาทีได้มันจะทำให้เสียเวลาเพราะฉะนั้นรักษาระยะห่างไว้ดีๆอย่าให้ห่างมากเกินไป เราจะโอ้ขอโทษนั่นไง นั่นไงแล้วมันจะเกิดอาการงอนอย่างเงี้ยฮะ เร็วเฮ้เฮ้เฮ้ยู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 มอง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 หน่อยเร็วฮัลโหล <laughs> นี่ไงเกิดอาการงอนอย่างที่ผมได้บอกไว้แล้ว เนี่ยแหละฮะผมเรียกว่าอาการงอนนะฮะ คือลูกวัวมันจะเดินช้านิดนึงคือลูกจริงๆลูกวัวกับพ่อวัวแม่วัวมันก็เดินช้าเท่ากันแหละนะฮะถามว่าเรียกพ่อวัวแม่วัวผมไม่รู้หรอกว่าตัวไหนเพศผู้เพศเมียเรียกไปอย่างนั้นแหละนะฮะ แล้วโอเค ตามมาดันคือเนื่องจากว่าวัวมันฉลาดมากเกินไปมันข้ามทางรางรถไฟไม่เป็นนะเดี๋ยวผมต้องพามันข้ามรางรถไฟแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเค แล้วก็ตามมา แล้วกิ๊กกอกกิ๊กกอกแล้วตั้งชื่อให้วัวตัวนี้ดิ คาวดี้เหรอ <laughs> วัวชื่ออะไร COW คาวดี้เหรอ <laughs> วัว <laughs> ไม่เดี๋ยวมี name tag ฮะเดี๋ยวตั้งชื่อให้มัน เดี๋ยวเอาไปไว้ในบ้านนั่นแหละฮะ เดี๋ยวพอมันโตเต็มวัยมันก็จะไม่ลงบันไดแล้วนะฮะเราต้องรีบเอาวัวตัวเนี้ยลงบ้านของเราก่อนที่ว่ามันจะโตนะฮะ เลี้ยงมันไว้แค่ตัวเดียวพอนะฮะผมจะถือว่ามันเป็นวัวประจำบ้านแล้วกัน ลงมาเร็วเย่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  เย่เย่เย่เอเอเย่เย่งอนอีกแล้ว ไอ้เซ่เฮ โว้ยงอนอีกแล้วอย่าเพิ่งงอนดิมาก่อนมาก่อนเร็วๆมาอย่าเพิ่งงอนมางอนมา โอ้ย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 มอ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 โอเคดีมาก อยากผู้ชายหน้าหมอมอหมอ จะถึงบ้านไหมเนี่ยโอเคฮะเดี๋ยวผมอาจจะพอถึงตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมอาจจะต้องพักวัวแดงไว้แถวๆนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปอุดทางอะไรนิดนึงเดี๋ยวมันลงไปข้างล่าง นะฮะ เดี๋ยวพามันมาหลบ ตรงนี้ก่อน เอามาไว้ตรง เนี้ยเขตตรงเนี้ยผมบอกเลยฮะตัวเกมผมเริ่มแหลกมากตรงเนี้ยถ้าผมก้มข้างล่าง FPS ผมจะเหลืออยู่แค่ประมาณ30นะแต่ถ้าเกิดผมมองข้างบนปุ๊บ FPS จะพุ่งกระฉูดกลับไป60เหมือนเดิมนะฮะโอเคฮะเราเอาวัวฝากไว้ที่นี่ก่อนนะฮะให้มันอยู่นิ่งๆตัวนี้แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเราจะ เดี๋ยวผมต้องไปอุดทางข้างล่างแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันลงเพลิน โอเคเอาไอ้เจ้าหินเนี่ยแหละ โอเควัวนายอยู่ตรงนี้นะอย่าเพิ่งลงนะอย่าลงบันไดนะอย่าเพิ่งลงบันไดนะถ้านายลงบันไดนี่นายลงยาวแน่นอนเราเชื่ออย่างนั้นนะฮะ โอเคฮะแล้วเราก็ต้องอุดมันตรงนี้ฮะอุดไว้อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บอุดอย่างนี้ก่อน โอเคแล้วพามันลงบันไดด้านนี้ฮะ มาเร็วคิกคุกคิกคุกคิกคุกมาอยู่คิกคิกคิกกุ๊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 ก กุ๊กกุ๊ก เว้ย ลงน้ำกุ๊กกุ๊กแล้วไปนู้นไม่ใช่ลงบันไดด้านนี้นะด้านนู้นด้านนู้นไม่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 ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้นเออลงลงลงรูนี้รูนี้รูนี้รูลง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 เออลงรูเนี่ยเอออะไรนั่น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 โอเคนายอยู่บ้านหลังนี้นะแล้วก็อยู่ Test ไม่หลุดนี่หว่า แล้วทำไมวัวมันไม่ขยับอะ เฮ้ยเอ้ยอย่าลงโอเคมัน AI มันคงจะฉลาดพอที่มันคงจะไม่เดินลงรูนี้แล้วนะฮะโอเคแล้วเราก็ขุด ป้องป้องกลับมาแล้วเราก็แปะบันไดไว้เหมือนเดิมแปะแปะนะฮะแล้ววัวมันก็จะอยู่บ้านหลังนี้นะฮะไม่รู้มันจะเป็น ความสุขสันต์ให้บ้านหลังนี้หรือเปล่าวัวมันคือบางครั้งดูแล้วมันก็อาจจะแบบน่ากลัวนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นตัวแดงๆใช่ไหมฮะตาดำๆมันจะเหมือนวัวนรกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่จริงๆแล้วมันก็เอาไว้เดินในบ้านนะฮะมีคู่บ้านคู่เมืองไว้สักตัวสองตัวก็ไม่เป็นไรคือวัวปกติผมมีเยอะแล้วนะ มันอาจจะมีความสุขกับบล็อกหญ้า <laughs> ตรงนี้ก็ได้ใครจะไปรู้มา มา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 อันนี้คือบ้านจำลองของนายนะมามาโอเคนี่ดินไมซีเลียมนะเนี่ยจากบ้านของเองเลยนะเนี่ย นี่ตามมาตามมานี่ มันอาจจะหลอนๆนิดนึงนะไอ้วัวตัวนี้ นี่ไมซีเลียมนะเฮ้ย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  นี่ เหมือนบ้านยังเหมือนบ้านยังอยู่นี้นะอยู่นี้นะแล้วจะไปไหนก็ไปโอเคฮะจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะเราก็ลากวัวเห็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะภารกิจสำเร็จลุล่วงนะฮะโอ้ถ้าผมรู้อย่างนี้ผมลากวัวเห็ด โดยใช้ Nether ตั้งนานแล้วคือ ไม่คิดไงว่ามันจะลำบากขนาดนี้นะฮะ โอเคฮะคลิปที่แล้วก็ถือว่าเป็นบทเรียนไปละกันนะฮะแล้วมันจะได้เอาไปใช้ในโอกาสหน้าต่อไปถ้าสมมติผมเริ่มแบบผจญภัยใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะเริ่มแบบเอาชีวิตรอดใหม่ผมก็รู้แล้วโอเคว่าเวลาเคลื่อนย้ายวัวเห็ดแดงต้องใช้ Nether นะฮะขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย